คณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต จัดกิจกรรมศาลจำลอง Moot Court Workshop ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตร Super แอล บี เอ รุ่นที่ สอง ณ ห้องปฏิบัติการศาลจำลอง มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เพื่อสร้างความเข้าใจเชิงลึกในกระบวนการยุติธรรมของไทย ผ่านเพโล และการจำลองสถานการณ์จริงในห้องพิจารณาคดี โดยศาสตราจารย์พิเศษวิชัยอริยนันทกะ อดีตผู้พิพากษาอาวุโส ศาลทรัพย์สินทางปัญญาและการค้าระหว่างประเทศกลาง และนายโชติช่วงทัพวงศ์ อดีตผู้พิพากษาอาวุโส ศาลอุทธรภาคเจ็ด พร้อมให้เกียรติเป็นองค์คณะผู้พิพากษาที่พิจารณาคดี และขณะเดียวกันก็เป็นวิทยากรพิเศษ ร่วมให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายอาญา และกระบวนการพิจารณาของศาลยุติธรรมในเชิงลึก โดยมีการจำลองเหตุการณ์เรื่องเป็นคดีอาญา กรณี ซี อี โอ ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ถูกฟ้องเป็นจำเลยในข้อหาฆ่าคนตายโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ปลอมเอกสารและยักยอกทรัพย์ ซึ่งตัวแทนของผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตร Super แอล บี เอ รุ่นที่ สอง ได้สวมบทบาทสมมุติเป็นพนักงานอัยการ โจทก์จำเลย ทนายความจำเลย พยาน หน้าบัลลังก์ ตำรวจศาล เพื่อสัมผัสประสบการณ์จริงในห้องพิจารณาคดี พร้อมเรียนรู้บทบาท หน้าที่ และความละเอียดอ่อนของแต่ละตำแหน่งอย่างใกล้ชิด รวมถึงต้องปฏิบัติตามมารยาทและข้อกำหนดของศาลอย่างเคร่งครัด เช่นปิดเสียงโทรศัพท์มือถือ ห้ามนั่งไขว่ห้าง เพื่อรักษาความเป็นระเบียบและแสดงความเคารพต่อกระบวนการยุติธรรม สำหรับการพิจารณาคดี ศาสตราจารย์พิเศษวิชัย เริ่มต้นด้วยการอธิบายถึงหลักภาระการพิสูจน์ และหลักมาตรฐานการพิสูจน์ในคดีอาญา ซึ่งตกอยู่กับฝ่ายโจทก์เสมอ โดยโจทก์ต้องพิสูจน์ว่าจำเลยกระทำผิดโดยปราศจากข้อสงสัย และหากมีข้อสงสัย ศาลต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยนั้นให้จำเลย ระหว่างกระบวนการพิจารณาในห้องพิจารณาของศาลจำลอง อดีตผู้พิพากษาและอาจารย์ ได้ให้คำแนะนำและข้อสังเกตที่เป็นประโยชน์ ทั้งในด้านเทคนิคการต่อสู้คดี และหลักการทางกฎหมายที่ทันสมัย โดยศาสตราจารย์พิเศษวิชัย เน้นถึงจริยธรรมของผู้พิพากษาในคดีจริง ต้องวางตัวเป็นกลางอย่างเคร่งครัดและเพื่อให้เห็นภาพรวมของกระบวนการพิสูจน์ข้อเท็จจริง นายโชติช่วงได้กล่าวถึงบทบาทของพนักงานสอบสวน ในฐานะพยานปากสุดท้าย ซึ่งมีหน้าที่รวบรวมพยานแวดล้อม และหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ เช่นเศษเนื้อที่พบในมือของผู้ตาย รวมถึงการตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อใช้ในการบ่งชี้และมัดตัวจำเลย โดยทั้งหมดนี้ต้องอยู่ภายใต้การพิจารณาอย่างเป็นกลางของผู้พิพากษา ซึ่งจะซักถามพยานเฉพาะเมื่อจำเป็น เพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมตามหลักจริยธรรมของข้าราชการตุลาการ จากนั้น ดอกเตอร์สุทธิพลทวีชัยการ คณบดีคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และประธานกรรมการหลักสูตร Super แอล บี เอ รุ่นที่ สอง ให้ผู้เรียนที่ร่วมฟังการพิจารณาคดีและสืบพยานในศาลจำลอง มีส่วนร่วม โดยโหวตว่าจำเลย guilty หรือ not guilty เพื่อจำลองบทบาทของคณะลูกขุนในระบบศาลอเมริกันซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้เชิงปฏิบัติที่สำคัญ และสร้างความตระหนักรู้ในกระบวนการยุติธรรม ขณะที่ศาสตราจารย์พิเศษวิชัยระบุว่าความคาดหวังจากกิจกรรมนี้ คือต้องการให้ผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตร Super แอล บี เอ รุ่นที่สอง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารได้ใช้ความสามารถในการโน้มน้าวจิตใจคนอื่นให้คล้อยตามด้วยความจริงใจและเหตุผล ซึ่งเชื่อมั่นว่าผู้บริหารออกไปทำงานในที่สาธารณะ ความรู้และทักษะเหล่านี้จะช่วยพัฒนาศักยภาพในการบริหารจัดการให้ดียิ่งขึ้นสำหรับหลักสูตร Super แอล บี เอ รุ่นที่สอง มีดอกเตอร์สุทธิพลทวีชัยการ คณบดีคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เป็นประธานกรรมการหลักสูตร เพื่อเสริมสร้างความสามารถแก่ผู้นำองค์กร ด้วยการบูรณาการความรู้ด้านกฎหมาย เทคโนโลยีและนวัตกรรม ให้พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในโลกธุรกิจยุคใหม่